ครับมีนกกางเขนบ้านนะครับ ครับมาร้องส่งเสียงร้องให้ฟังไม่ยอมหนีนะครับ ตอนนี้ มาเล่นด้วยแล้วครับ แต่งตัวเฉยเลย ดีมาก เจ้านกกางเขนขอถ่ายรูปหน่อยเร็ว นะครับ เป็นนกที่เชื่องนะครับ เหมือนนกเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวจะเอากล้องไปจุ่มตานกนะครับ นี่ครับ ถ่ายใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวจะจับ แล้วก็